สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ 1000P วันนี้ แก้ไขเกม Death cyrstals นะผม ก็วันนี้ก็จะกลับมาเล่นด่านไอ้นั่นเหมือนเดิม ลายโทนะครับผมมาแก้แค้นจาก part ที่แล้วยังเหลืออีกตั้ง2ด่าน วันนี้จะมาเล่นลายโทให้ผ่านนะ เน้นย้ำว่าให้ผ่านนะ แต่วันนี้มาคนเดียวอ่ะ กลัวจังเลยมาคนเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรนะผมค่อนข้างจะสุดโหดอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก ขอขยับไมค์เล็กน้อย เมื่อกี้จะได้ยินดังๆ <laughs> เอาในห้องก่อนแล้วนะ ห้องนี้เลยที่เมื่อกี้ตายที่รอบที่แล้วตาย อันนั้นแน่อันนั้นแน่อันนั้นอะไรอ่ะ เราต้องรู้ตำแหน่งมันก่อนนะ ไอ้ที่เดินตามมานั่นน่าจะเป็นของปลอม แต่ฝั่งนี้ไม่รู้ของจริงของปลอม โอ้ยเหี้ยอะไรวะสัตว์จอกูสะดุ้งเลยเอ้าเชี่ยแม่งอยู่ข้างหลังตัวนึงแต่ว่าทางนี้ของจริง โอเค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  โอ้ย โอเคลืมไปมันวิ่งตามขอโทษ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  ขอโทษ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  เดี๋ยวโธ ใจร้ายใจดำอะไรกันขนาดนั้นแล้ว รอบนี้ไม่กลัวแล้ว แต่เจอเสียงดุ้งทีเนี่ยแบบเมาส์ ไม่เคยอยู่เฉย รีบไปรีบไปรีบไปเรางานไวเลยเรางานไวเว้ย ต้องปิดประตูนะ ไม่เอาแบบแม่งมาดักหมดรอบที่แล้วนะโคตรแย่ กูตกใจหมด ข้างห้องมีไหมจ๊ะ เหมือนจะมีจ้า แต่เรารีบไปกันดีกว่าเนาะ1 2เลยนี่ แม่งขยันเดินทางนี้กันจัดอะ แม่งขยันเดินรอบนอกกันจัดเลยบอกให้ น่าจะเดินอยู่ฝั่งนู้นโอ้ยที่แม่งตามมาแล้ว แม่งตามมาแล้วตัวหนึ่ง เชี่ย ปิดประตูให้ด้วยมารยาทงาม ไม่ต้องมายุ่งกับกู ไปเถอะ โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยกูจะได้แล้วเชียว ต้องการอะไรจากกูวะ จะได้แล้วเชียว เชี่ย แหมเมื่อกี้น่าเสียดายผมเกือบได้แล้วเกือบได้ละเดียวนิดเดียว อันนี้ของจริงเก็บมาแล้วก็เดินออกรอบนอกต่อ กวนประสาทไอ้พวกเนี้ย ไม่แต่คือประเด็นอะ จะหาทางกลับไปที่ลิฟต์เจอไหม คือประเด็นอะมันต้องเช็คตำแหน่งพวกมันด้วยนะถ้าเกิดว่ามันวิ่งไล่หลังเนี่ยโอเคเลย ผมคิดว่าการที่มันวิ่งไล่หลังเนี่ยเป็น position ที่โคตรดีเลยผมบอกให้การที่โดนมันวิ่งไล่หลังเป็น position ที่ดีที่สุดในทำเลนี้นะ เพราะว่าในเมื่อมันวิ่งตามเราไม่ทันเราก็ ค่อนข้างจะได้เปรียบอันนี้ที่อะไรเนี่ย เพชรหรืออะไร กูว่าไม่ใช่ โอ้โห มาตามมาทั้งสองตัวเลยมา ต้องวิ่งรอมันไหม ถ้าวิ่งรอมันเราจะได้รู้ไงว่ามันอยู่ข้างหลังเราตลอด รู้ว่าทำไมคิดแผนนี้ไม่ได้วะ มันก็ได้ไม่เกิดเหตุการณ์แซนด์วิชซ้ำสองซ้ำสามเหมือนรอบที่แล้ว รอบนี้มันจะฉลุยนะผมเพราะว่าผมค่อนข้างเตรียมตัวมาพร้อมถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นเลยก็เถอะ แต่รอบนี้ดูแบบพร้อมพิเศษ รอบนอกเก็บเกือบหมดแล้วนะเหลือ ไอ้พวกรอบในอย่างเดียว Be there we get away from this อ้าวเชี่ยหาไม่เจอเกิดอะไรขึ้น อ้าว มืดจังเลย ดาดีดาดาดา มันเพชรนี่เพชรจริง ไม่เอาแบบรอบที่แล้วนะแบบ มึงมายืนดักกูตรงนี้ไม่เอานะเว้ย เอ๊ะ มากูเปิดประตูต้อนรับเลยมา นั่นแน่อยู่หน้าห้องเลย เข้ามาเข้ามา ลำดาดาดา มันถึงหน้าห้องกูหรือยังวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนใกล้ถึงแล้วเหมือนใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยสองทางเลยชิบหายแล้วทุกคน แล้วรอจนไฟดับไม่ได้อะ แล้วคือไม่ไปด้วยไง แล้วประเด็นคือไม่ไปด้วย ชิบหายแล้วทุกคนไฟจะหมด ชิบเพงแล้วทุกคน โอ้โห มันมืดอย่างนี้เลยเหรอ ต้องจำตำแหน่งเพชรไว้ขึ้นใจนะ อ้อมออกได้ไหมอ้อมออกได้ไหม ฮึบบิ้ง กูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว นะกูได้เติมไฟแล้วไอ้น้อง อดกินว่ะ มากับดวงว่ะรอบนี้ กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหตามมาแล้ว ที่เดินเดินอยู่ฝั่งนี้น่าจะเป็นมันนะ เฉียเอ้ยไปไม่ได้ ติดติดติด เดี๋ยววนกลับไปฝั่งนู้น เพชรอยู่ฝั่งนี้กันเยอะอยู่นะ ใช่เลยแกอันนี้มันไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้แม่งหลอกแล้ว ฝั่งนี้ไม่น่ามีแล้วส่วนใหญ่จากที่ เดาๆไว้คือมันวิ่งตามหลังเรา อุ๊ยไอ้เชี่ยกูตกใจเสียงแม่งทุกรอบเลยอ่ะ ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก ในทางไม่อย่างแคบเลย อยู่ทางนู้น3อัน เชี่ยแม่งขอบรอบนู้นหมดเลย ชิบเพงเอ้ย ใช่ทางนี้ป่าวะ ไม่ใช่วิ่งกลับไปเจอมันนะฮาเลย เหมือนจะได้ยินเสียง ไป โอ้โห2ตัวเลยงานนี้FC เพียบ FC เพียบ เฮ้ยไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย นึกว่าเจอ2ตัวไอ้เหี้ย ทางไหนของแม่งวะเนี่ยอยู่ไหนอะ หลังประตูชัวร์ เชื่อหลังประตูเลย โอ้โหไอ้เชี่ย หลบเข้าห้องกัน รอดไหมรอดไหมรอดไหมเฮ้ยเฮ้ยมีเชื่อมมีทางเชื่อมโอ้โหลัคกี้ สุดยอด อุ้ย ลัคกี้มีทางเชื่อมโอ้ย เจ้า ขอบคุณสวรรค์ เชื่อมเหมือนกัน สองห้องเลย เชื่อห้องนี้แหละ ไม่ชอบเลยวะ พยายามเล่นประตูแบบ พยายามเล่นทางไม่แคบไว้ดีกว่านะ คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด เล่นทางแคบทีไรเสร็จแม่งทุกรอบเลย ไม่น่าจะทางนี้ว่ะ แต่ข้างหลังก็ไม่ได้ละ วิ่งวนวิ่งวนเจอสเต็ปวิ่งวน มีคำสอนอย่างเดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าเล่นทางแคบกับแม่งเด็ดขาด เชี่ยแล้วมันคือทางไหนวะเนี่ย นี่ปะ ทุกคน ต้องวัดใจแล้ววะ3 2 1ไป ไปเว้ย นี่เป็นโอกาสเดียวที่เราจะผ่าน ทุกคน ขออย่าเจอดักหน้าขออย่าเจอดักหน้า ขอร้อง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  เฮ้ยกูไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้วกูไปไหนเนี่ย ชิมดัก ไม่ได้ ต้องวนต่อต้องวนต่อ รีบรีบพากูขึ้นไปผ่านแล้ว เย้ ไอ้เหี้ยในที่สุดโอ้ โห กูจะบ้า ขอร้องโอ้โห โอ้โหลายโทรแม่ง เชี่ยยาก
At least it can't get any worse.
สัตว์ โอ้โหจะลองผ่านแล้ว
Never mind.
ด่านต่อไปหนักกว่านี้ได้จบเลยนะ แค่ด่านนี้ก็ร้องแล้วอ่ะโอ้ย ด่านต่อไปดูว่าจะชื่ออะไร Childhood Memories นะครับผม เหมือนจะเป็นวัยเด็ก ความทรงจำในวัยเด็กใช่ไหมเฮ้ย แม่ Mother แม่ She's scared very she gets scared very don't let she cry or it will come Press right mouse button
How are there windows in the underground?
คืออะไรอ่ะ อย่าให้เธอร้องไห้เหรอ หมายความว่าอะไรวะ โอ้ย เออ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 ลูกเออลูก
Okay.
คืออะไร กูต้องหยิบไอ้นี่ไปด้วยเหรอ เหรอ คือกูต้องหยิบไอ้นี่ไปด้วย กูถามจริง กูดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยจะให้กูหยิบเด็กไป หนูหนูหนู แม่งอยู่ไหนหนู แม่งอยู่ไหน ไอ้หนูเอ้ย แม่งอยู่ไหน มึงไอ้เชี่ยมึงไอ้เชี่ยมึงไม่ต้องเรียกแม่งมานะหนู ค่อยๆนะลูก ค่อยๆไปกับน้า ไปกับพี่ก็ได้ น้าเหี้ยอะไร แก่เลย อ้าว ตันนี่หว่า ไม่ร้องนะหนู หรือว่าไอ้ที่มันกองอยู่ที่พื้นเนี่ยคือแบบว่าถ้าเหยียบปุ๊บเนี่ยเด็กแม่งร้องเลยใช่ไหม กูไม่เหยียบหรอกเว้ย คิดว่ากูจะเหยียบอย่างนั้นแหละ ของตั้งทนโทษอย่างนี้ใครจะไปเหยียบวะ ฮะ โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย รูอะไรอ่ะ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย หนู มึงเล่นของเล่นเกินกาดจังอะ ฮึบโอ้ย hitbox แม่งเท่าไหนเนี่ย ปึ๊บ รอดผ่าน สเต็ปโจรน้องไม่ต้องสงสัย พี่เคยเป็นโจรมาก่อนอันนั้นอะไร โอ้ยไอ้เหี้ยเบ้มึงอะ กูโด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 ใจเย็นหนูใจเย็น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  อีหนูใจเย็นลูกใจเย็น ไอ้เหี้ยแม่มันก็อยู่ไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยแม่งนั่งอยู่กลางทางเดินอย่างนี้เหี้ยโอ้โห ขอร้องล่ะพวกมึงช่วย อะไรแม่งอันนี้ โอ้ยเหี้ยแม่งมุดมาตามท่อได้ด้วยโอ้ย ไม่ใช่ลูกมึงหรอกที่จะร้องเนี่ยกู้เนี่ยจะร้องไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย ไม่ใช่ลูกมึงคนเดียวนะที่ร้องเป็นกูก็ร้องเป็นเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่า นอกจากจะให้กูมาดูลูกมึงแล้วเนี่ยยังให้กูมาวิ่งหนีมึงอีกโอ้โหเหี้ย เห็นแก่ตัวว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายควรจะร้องกู้นี่ควรจะร้องไม่ใช่มึง เฮ้ย หนูโอเคมองทางนั้นกูรู้แล้วแม่งอยู่นั่นใช่ไหมกูไม่ไปแล้ว กูปิดประตูให้ด้วยกูมารยาทงามไปละ ไอ้เหี้ยแล้วมึงมองทางนั้นด้วยอ่ะ แม่งอยู่นั่นเหรอ หนูมองไม่หยุดเลยหนู กูรู้นะแม่งอยู่นั่นน่ะ มองไม่หยุดเลยเหี้ย กลับมา checkpoint กัน save point กัน ขอทำใจแป๊บนึง มา มองอะไรลูกหนูมองอะไรลูก เหลืออีก1 2โอ้โหเหลือเยอะเลยแล้วเนี่ย หนู มองอะไรลูก อุ้ยแล้วมืดจ้ามืดมากเลยอ่ะ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย พระเจ้าองค์ใดองค์ไหน บนโลกใบนี้องค์ไหนช่วยได้ช่วยกูก่อนเลย ไม่ไหวละ อีเชี่ย องค์ไหนช่วยกูได้ช่วยกูก่อนเลยตอนนี้ สว่างเชีย วิ่งลอดหลังแม่งมาแล้วมึงไม่ต้องกลัว แม่งไม่รู้หรอก เฮ้ยกูเอาหน้าไกลจอเลยเนี่ย มึงบอกแม่งทำตัวเป็นคนปกติได้ไหมเนี่ย มานั่งเลี้ยงลูกดีๆ ให้กูอุ้มมึงเนี่ยแล้วไปนั่งร้องไห้คนเดียวมึงบ้าหรือเปล่า โอ้มีรูเหี้ยละ มีรู รูเยิบ โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไรยูจะมีใจ ลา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  โอ้โห มองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันหวั่นไหว มองได้แต่อย่ามาก จิ้มตาแตกเลยมองเหี้ยอะไรนั่นน่ะ หนูลูกหนูช่วยแบบว่าบอกแม่หนูได้ไหมลูกมามา มามา อย่าทำร้ายพี่เขามามาอะไรเงี้ย มึงสื่อสารกับแม่มึงหน่อยเถอะกูขอร้องอ่ะกูจะร้องไห้แทนมึงแล้วเนี่ย เนี่ยมึงไอ้ที่แบบเนี่ยกูเลี้ยงมึงอย่างดีนะมึงไม่ร้องเลยสักแอะเนี่ยมีกูร้องอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้ยมองทำไม มองได้แต่อย่ามากนะลูก โอ้ยน่ารักที่สุดเลยลูก มึงมองทีไรกูระแวงแม่งทุกทีนะโอ้ยขอร้องละ ขอร้องละนะ ลูกเอ้ยนะ โอ้ยเสียงนาฬิกา นาฬิกาบอกเวลา ไอ้เฮียมืดอ่ะ มองหน้ากูทำไม จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับกูใช่ไหมมองหน้ากูทำไม มองหน้ากูทำไมนี่โอเคกูรู้แล้วแม่งอยู่นู่นใช่ไหมโอเคไปเราไปทางอื่นกันนะเนาะ เราไปเที่ยวไปทางอื่นดีกว่าเนาะไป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 ลูกไป ถ้าแม่งอยู่ตรงนู้นก็ไปเที่ยวทางอื่นกันดีกว่า แม่งนี่นะเฮีย เฮียเออแล้วคือแม่งนั่งขวางทางอ่ะเฮียโคตรเฮียเลยอ่ะ กูยังไม่ชอบเลย กูยังหลอนเพชรโอ้ย หนูหนู หนู กูว่าแปลกๆละ โอ้ โอ้ยกูเหยียบอะไรวะกูไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะ จริงๆ เศษกงเศษแก้วไม่มีเลยหนูที่พื้นเนี่ยมีแต่ของเล่นมึงทั้งนั้นเลย กูเปล่าเหยียบสักชิ้นเลยนะ จริงๆ มึงมโนอ่ะ ทั้งมึงทั้งแม่มึงเลยเนี่ยมโนเก่งชิบหายเลยเนี่ยมองทำไมลูก อะไร และอยู่ดีๆไฟแตกคืออะไร เนี่ยบ้านมึงเนี่ยมาตรฐานก็ไม่ดีเนี่ย มีเด็กเนี่ยไฟเดินเดินอยู่ไฟแตกเนี่ยถ้ามันหล่นลงมาแทงเด็กทำยังไง หืม ตอบกู ไปไปเดียวลูกถ้ามึงมองหน้าไปทางนั้นพี่ก็รู้แล้วว่าพี่ไม่อยากไป ปล่อยให้แม่งไปนั่งอยู่คนเดียวเถอะลูกถ้ามันจะเศร้าก็ปล่อยมันเศร้าไปเศร้าไปคนเดียวนะลูกเนาะ เราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่าเนาะ เราไปหาเพชรที่อื่นกันดีกว่านะจ๊ะหนูน้อย โอ้โหไอ้เหี้ยห้องเหี้ยเนี่ย อีหนู เพชรอันสุดท้ายถ้าพี่รอดไปได้ อยากแดกอะไรพี่เลี้ยงเลย ไอติมไหม Dairy Queen ไปพี่เลี้ยง บอกแม่มึงอย่ามายุ่งกับกู โอ้ยไอ้เฮียมึงจะมา ดักหน้าทำเฮียอะไรวะไอ้สัตว์ หนู เลิกร้องลูก กูยังไม่ได้เหยียบอะไรเลย รีบ กูพาลูกกลับบ้านไปด้วยเลยไปด้วยกันเลยหนูพี่เลี้ยง Dairy Queen ไปสิวะไอ้เหี้ย โอ้ แม่งนี่ดุเนาะ อ้าว มึงมาด้วยกันเลยเหรอ เฮ้ย พ่อที่ดี Good Father โอ้เฮีย
I'll never go back. I'll never go back. I'll never go back.
กูจะไม่กลับไปแน่นอน
I'll never go back.
กูจะไม่กลับไปอีก กูจะไม่กลับไปอีก ใช่ กูไม่กลับไปแน่ๆ โอเคครับผม เหลือด่านสุดท้ายแล้วโอ้ยเมื่อกี้ โอ้ยดีนะด่านเมื่อกี้แม่งไม่ยากเท่าไหร่ คือไม่ต้องแค่อุ้มเด็กและห้ามให้เด็กร้องเฉยๆ เดี๋ยวแม่มันจะมาหาแค่นั้นแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไว้ต่อกัน EP หน้า EP สุดท้าย The Last Sunset นะครับผม พระอาทิตย์ตกครั้งสุดท้ายเหรอ อาทิตย์อัสดงคราสุดท้าย ช่างแม่งเถอะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ